จะบอกได้ไหมฮะว่าคุณเอเนี่ย เริ่มรักเขา เหมือนหมดใจละ
ค่ะ
ไม่พอคือรู้สึกว่าเห็นใจสงสาร
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ที่มีความรู้สึกรักและก็สงสารเนี่ยถึงขั้นไว้ใจเขาประมาณสักกี่วันนะที่เราคุยกัน
คุยกันเกือบประมาณ2อาทิตย์ค่ะจนประมาณ2สัปดาห์จนกระทั่งเขาบอกว่าเออเขาก็เผยมาว่าเขาก็มีลงทุนนะ
2 สัปดาห์ ครับ
ค่ะ
อืม
อืม
แต่กลัวว่าเราอ่ะจะรังเกียจเลยไม่อยากไม่กล้าพูดตั้งแต่แรก
ค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะแล้วตอนที่เราเปิดใจให้กับเขาเนี่ยฮะเมื่อไหร่ครับ
เมื่อตอน
แบบเต็มที่เลยว่าโอ้กล้าได้กล้าเสียลองเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ คือตอนที่เขาชวนเนี่ย เราก็บอกว่าถ้าเป็นการที่ทำให้ไม่ที่ไม่ได้ทำให้ใครเสียหาย ไม่ได้ไปหลอกใครมาแบบมาเป็นทีมงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะลองดูก็ไม่น่าเสียหายนะ
เออ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมลองฟังแล้วก็ค่อยๆจับประเด็นนะจุดเริ่มต้นรู้จักกันมีการ
อืม
add กันเริ่มพูดคุย2อาทิตย์เรียกคำว่าที่รักเริ่มหวานคำหวาน
อืม ค่ะ
เสร็จแล้วจุดเริ่มต้นของการลงทุนครั้งแรกเลย
ค่ะ
ส่งเป็นลิงก์ส่งเป็นแอปหรือว่าส่งอะไรมาให้เรา
ของ ของรายเนี้ยค่ะคือส่งมาเป็นลิงก์ให้เราสมัครเข้าเป็นสมาชิก
ค่ะ
ในเว็บไซต์ที่เขาทำขึ้นมาในการเทรด
อืม
คริปโตเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะทีเนี้ยพอสมัครเข้าไปเนี่ยมันเป็นรูปแบบที่มันแปลกหูแปลกตาเพราะเดิมเนี่ยตัวเองก็คือลองเทรดเองอยู่แล้ว
เออ เคยลงเทรดเอง
ใช่แต่
หมายถึงว่าเป็นหุ้นหรือว่าสกุลเงินดิจิทัลฮะ
เป็นสกุลเงินดิจิตอลค่ะ
แสดงว่าเราก็ต้องมีแพลตฟอร์มหลักสากลอยู่แพลตฟอร์มหนึ่งอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
แต่สิ่งที่เขาให้มาเป็นลิงก์
มันเป็นลิงก์เว็บปลอมที่เขาทำขึ้นมา
นอก App Store แล้วก็ Play Store
ใช่ค่ะเป็นแค่ในเว็บไซต์เลยค่ะ
เป็นเว็บไซต์แต่ไม่ได้โหลดแอปพลิเคชัน
ไม่ค่ะ
เสร็จแล้วในเว็บไซต์หน้าตามันเป็นแบบไหนสมมติคุณเอเห็นบอกโอนเงินไปครั้งแรกก็หลักแสนบาทเลย
ค่ะ
มันขึ้นตัวเงินกำไรทันทีเลยเหรอคะ
มันขึ้นตัวเงินมันเป็นลักษณะให้เราเติมเงินเข้าไปอะค่ะให้โอนเงินผ่านบัญชีบุคคลธรรมดา เสร็จแล้วปุ๊บมันก็ขึ้นโชว์ตัวเลขในระบบในรหัสสมาชิกเราว่าเรามีการเติมเงินเข้าไปยอดเท่านี้นะ
ตรงกันพอดีเป๊ะ
ตรงกันค่ะ
ค่ะ
สามารถตรวจสอบได้จากโทรศัพท์มือถือที่เราเข้าไปในลิงก์นั้น
ใช่ ใช่ค่ะ
คุณเอไม่รู้สึกเอะใจครับว่าเอ๊ะในเมื่อเราเนี่ยเคยลงทุนกับแพลตฟอร์มใหญ่ๆมาแล้ว
อืมอือฮึ
หลักสากลที่ได้รับการยอมรับ
ค่ะ
มาแล้วเนี่ยนะฮะหรือได้รับการรับรองมาแล้วแต่พอไปเจอลิงก์ข้างนอกเนี่ย
ค่ะ อืม
ทำไมเราถึงไว้ใจในการที่จะโอนเงินไปให้กับบุคคลคนนี้
ค่ะ คือจากที่เห็นในแพลตฟอร์มอะค่ะ ที่เขาทำขึ้นมานะคะมันเป็นรูปมันเป็นหน้าตาที่เป็นกราฟแล้วมันมีการให้เทรดลักษณะไม้สั้น
อ
อืมื
ม
แล้ว
หมายสั้นคือว่ากินไว
ใช่ค่ะเหมือนแบบ 1 นาทีปุ๊บได้เลยอะไรอย่างนี้
ได้เร็ว
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่